พาเดินชม ตลาดนะคะ ตลาดเสื้อผ้าบนทุ่งกังหันลมนะคะ บนต้นสนเนี่ยนะคะ ก็จะมีพวก หมวกกันหนาวนะคะทุกคน พามาชม เสื้อผ้าชาวเขาชาวม้งนะคะ หมวกใบสวยๆเลย ชุดม้ง หาชุดม้งใส่สักตัว
ขาสั้นเหรอ อ๋อขาสั้นไม่มีค่ะหมดค่ะพี่
หมวกน่ารักมากเลย
มีแต่ขายาว
หมวกใบสวยๆ
เข้าไปดูด้านในได้เลยค่ะ เสื้อผ้าด้านในเลยจ้า กระเป๋าเลือกได้เลยค่ะสิบบาทค่ะค้าได้นะคะสามเหรียญสี่เหรียญห้าสิบบาทจ้า
โอ้กระโปรงสวยจังเลยแต่เราใส่ไม่ได้
ใส่ได้ค่ะพี่ใส่ได้
โอ้เจ็ดสิบอัพแล้วมัน
เจ็ดสิบอัพก็ยังใส่ได้
กระเป๋า
ถ้าเรามั่นใจยังไงก็
ให้ใครอ่ะ
กระเป๋าใบละสิบ
ใส่ได้ค่ะ
เป็นของฝากได้นะคะนี่
เนี่ยยาใช่เนี่ย
ใช่ น่ารัก
เออเนี่
เนี่ยเนี่ย
อันนี้น่ารัก
ยกระ
ใกล้สิ้นปีแล้วค่ะซื้อเป็นของขวัญ
เนี่ย
อันอันนี้
ได้ค่
อืม
เขามีมีสายยาวๆสะพายไหมคะหรือมี
ะ ไม่มีค่ะ รุ่นนี้จะมีสั้นๆมีอันยาวๆจะเป็นรุ่นนี้พี่มันสามห้าสามใบร้อย
อันนี้นะ นี่นี่นี่อันนี้
อุดหนุนดี
จะอยู่ด้าน
อย่างเงี้ย
กว่าค่ะ
ใน
น่ารัก
เพื่อนๆนี่ค่ะ อุดหนุนไปเป็นของขวัญปีใหม่
อย่างนี้ก็ดี
เนี่ยใบ ลายอย่างเงี้ย
แต่ข้างในนี้มันจะมีจะมีนั้นอยู่นะ มันมีถ้าเราออกสมมตินะคะ
เป็นของขวัญปีใหม่ใส่เหรียญ
ใช่ค่ะแม่ค้ายัดไส้ไว้เฉยๆจ้า
เอาออกแล้วก็มันก็จะเป็นอย่างนี้
ใส่เหรียญมีนกฮูกด้วยนะกี่ใบแล้วเนี่ย
แต่ว่ามันมันก็ถืออย่างนี้
ซื้อไว้
เนาะ
เป็นของขวัญ
หากางเกงขาสั้นก่อนเขาจะหากางเกงขาสั้น
ปีใหม่นะ อืม
ร้านไหนมีบ้างเนี่ย
อ๋อพี่ไปร้านนู้นมีค่ะ ร้านถัดจากนี้ไปมี
ฮูกน่ารักนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ
มีขาสั้นอยู่ค่ะ
ห้าสิบบาท
อืม
อุดหนุน นี่ค่ะกระเป๋าใบละสิบเอง ซื้อไปเป็นของขวัญปีใหม่เนาะ
ค่ะได้เลย
ชุดสีส้มนั้นเท่าไหร่คะ
สีส้มนี้สามร้อยห้าสิบบาทจ้าเป็นงานทอค่ะพี่
อืม งานทอใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทอกระเหรี่ยง
ทอกระเหลี่ยงสวยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมกระป๋องกระเป๋านะคะ
แขนไอตัวสั้นก็มีนะคะ ลองดูได้เลย
เสื้อผ้า
ข้างกัน
อ่าพี่ใส่ตะกร้าได้เลยค่ะ เอากี่ใบใส่ตะกร้าได้เลย
เอาอีกใบดีกว่าไปแจก เอาไปเป็นของขวัญปีใหม่ สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะเอาสีนี้ดีกว่าโอ้ยสีนี้สวยนะคะทุกคน หกสิบบาท
อ้าวอันนี้มันมีมันมีที่อย่างนี้แต่อันนี้ไม่มี
จ้า ใช่ค่ะ ลายนกฮูกจะไม่มีค่ะ
เรามาเดินดู มาชมไอ้นี่ค่ะเพื่อนๆเนี่ย ชมชุด
เลือกได้เลยใส่ตะกร้าได้เลย
ชุดใส่สบายๆนะ หาชุดโม้งชุด สวยๆใส่สักตัวโม้ง ราคาก็สองร้อยสามร้อย ชุดนี้น่ารักนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ชุดม้งบนเขาค้อนะคะ อ๋อชุดนี้สวยน่ารักนะคะเพื่อนๆใส่เอวลอยเนาะ <coughs> แม่ค้าชุดนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
อันไหนคะอ๋อ
นี่ค่ะ
อันนั้นเหรอคะพี่ อันนั้นร้อยแปดสิบบาทจ้า
อ๋อร้อยแปดสิบบาทนะคะเพื่อนๆน่ารักดีนะเนี่ย
จ้า
ใส่แบบว่าโชว์ โชว์หน้าอกใช่ไหม <laughs> ก็เห็นสายเสื้อในเนาะเป็นตะข่ายเนาะแต่มันเซ็กซี่ดีไง
ใช่ค่ะ เป็นตาข่ายค่ะพี่
เซ็กซี่ดีอ่ะ
จ้า
เซ็กซี่
ใส่เที่ยวได้ค่ะ
<laughs>
ใส่ทะเลได้ก็ได้
อืมสวยนะเนี่ย เซ็กซี่ดีร้อยแปดสิบ
มันไม่บางมาก
มีหลากหลายนะเพื่อนๆเป็นกางเกงก็มี นะบ้านสวนจะหาชุดที่ถูกใจ สักตัวนะเอาแบบที่ลายแปลกๆตัวนี้ลายแปลกนะคะนี่ ดูด้านหลัง
ลูกค้ามาก็จะเปลี่ยนแล้วก็ใส่
อ๋อด้านหลังมีเชือกผูกลายแปลกสวยดีนะคะ ต้องคอยถามราคานะคะเพื่อนๆเพราะว่า
ใช่
ราคาไม่ได้
เขาบอกว่ามาเที่ยวดอยแล้วใส่ชุดดอยถ่ายรูปอะไรเงี้ย
ติดบอกนะนี่ สวย สีนี้ก็สวยสดใสดีนะคะ
กระโปรงหนูก็มีหลายแบบนะ เป็นขาวล้วนแบบนี้ หรือว่าจะเป็นงานต่อแบบเออผ้าอย่างนี้ก็มีค่ะพี่ นี่ก็ใส่สวยเหมือนกัน ลองดูได้เลย
ร้านนี้สวย เสื้อเสื้อเอ้ยเสื้อกันหนาวตัวนี้น่ารักจัง เราจะใส่ได้ไหมเนี่ย
ใส่ได้ค่ะ กระดุมแกะได้นะคะทุกเม็ดเลยจ้ะ
อืม น่ารักดีนะผ้าสดใสดี ตัวเท่าไหร่คะ
อันนี้สองร้อยเก้าสิบค่ะเป็นงานไหมพรมค่ะ
สองร้อยเก้าสิบ อืม
นี่ใหญ่สุดแล้วเหรอคะ เอ็กซ์แอล
เยใช่ค่ะใหญ่สุด เอ็กซ์ แอล ค่ะ
สวยนะคะทุกคน นี่ค่ะเพื่อนๆดู นี่ค่ะ ชอบสีนะคะสีสดใสดี สีสดใสดี
สบายนะคะ อันนี้ตัวละร้อย จ้าอันนั้นเอามาเซลตัวละร้อยจ้ะพี่
เราก็จะมีกระเป๋านี่เซล เซลนี่ร้อยบาทอ้าว ดูชุดเซลดีกว่านะคะ เซลราคา ตัวละร้อย ตัวละร้อยนะคะเพื่อนๆ ผ้างามๆ
เป็นเอ่อสามร้อยสิบบาทจ้ะ
โอเคสามร้อยสิบบาท สแกนจ่าย
เงินจ่ายได้ค่ะ
คนก็อุดหนุนน้องเขาไปหนึ่งตัวนะคะ เสื้อกันหนาวเห็นลายแบบ สวยแปลกดีนะคะเพื่อนๆ แล้วทางจะใส่สบายเนาะ สีสดใสดี โอเคแล้วเราก็ได้ของฝากปีใหม่นะคะใบละสิบบาท ไปละค่ะไปแล้วนะคะ
จ้าเข้าไปดูข้างบนได้เลยจ้า
ไปแล้วค่ะ
อันนี้สวยอ่ะ
เดี๋ยวเราเดินชมตลาดเสื้อผ้าแถวนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วเราค่อยไปหากินอะไรตรงไร่ จี บี นะคะ ก็ ของฝากก็จะนี่ค่ะ
อะไรดีจ๊ะดูได้ค่ะ
ชม
ไม่เห็น ไม่เห็นในนี้
มีชิมไวน์ฟรีด้วยนะคะเพื่อนๆอืม
วายลืมเมียค่ะลูกค้า ถ่ายได้นะคะ
ค่ะ
ลองชิมสักแก้วไหมคะพี่อร่อยนะ มาด้วยก็ได้นะคะ
ค่ะชิมดูนะคะเพื่อนๆ
ตัวนี้เป็นไวน์ข้าวลืมผัวนะคะ
อืม
อร่อยไหมคะลูกค้า
อร่อยค่ะแค่เดียวพอ
ค่ะใช่ด้านในก็
รสชาติดี
ชิมเพิ่มไหมคะ
บัวหิมะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขายกิโลเท่าไหร่คะเนี่ย
อ่าบัวหิมะสามโลร้อยจ้ะ
เดี๋ยวขากลับค่อยซื้อแล้วอะโวคาโดล่ะคะ
แฮจะร้อยห้าสิบค่ะแต่อันนี้จะโลละเจ็ดสิบสามโลสองร้อยค่ะ แฮจะเป็นสายพันธุ์นิวซีแลนด์นะคะ
อืม
นางจะราคาอันนี้จะเป็นเกรดตกไซส์ที่ขึ้นห้างค่ะมันก็เลยสามารถมาขายเป็นกิโล
อืมค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นขึ้นห้างจะโลอ่าลูกละเก้าสิบห้าบาท
อืมค่ะสอบถามราคาดูนะคะเป็นร้านเป็นร้านค้า
ได้ชิมได้นะคะ
นี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะไปตรง ไร่ จี บี กันนะคะสวนดอกไม้ไร่ชา ยี่สิบบาทค่าเข้านะคะ เดี๋ยวเราเดิน ชมตลาดก่อนนะคะเพื่อนๆ ของขายเยอะแยะมีสตรอเบอรี่ขายด้วย ของละห้าสิบบาทสวยๆน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ มะขามหวาน สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆเลย สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆเลย เสื้อคลุม ที่โพกผม บรรยากาศ มีรถให้เช่าด้วยนะ ใครชอบ adventure ค่ะเพื่อนๆ นี่จะหมวก หมวกเสื้อผ้าก็จะแนวเดียวกันนะคะ แนวชาวเขาชาวม้งนะคะเพื่อนๆ แนวชาวเขาชาวม้ง เดี๋ยวพาเดินเลาะๆก่อนค่ะ เราไปหานั่ง อยากนั่งรถรางเหมือนกันนะคะบัวหิมะก็สามโลร้อย ฟักทองกะหล่ำอู้เพื่อนๆดู กะหล่ำถุงละร้อยเดี๋ยวขากลับค่อยอุดหนุน ค่ะเดี๋ยวขากลับมาอุดหนุนนะคะ โอ้โหกะหล่ำ ถุงละร้อยเลย
อะโวคาโดชิมได้นะคะเดี๋ยวจะเป็นลูกค้าลองชิมไหมคะ
ขายเป็นโลเหรอคะอะโวคาโด
ค่ะอะโวคาโดเป็นโลค่ะตัวนี้เป็นพันแฮทค่ะลูกค้า
อืมเท่าไหร่คะ
โลละร้อยห้าสิบจ้า
อืม อืม
ตัวนี้เป็นเจ้าแม่อะโวคาโดแล้วค่ะพี่พันธุ์พื้นเมืองไม่แนะนำนะคะหนูก็เลยไม่เอาลงมา
โลนึงได้ประมาณกี่ลูกคะ
ไม่แน่ใจเลยนะคะลองดูนิดนึงเนาะ
อืมอืมลองดู
ยังยังไม่ทานเนาะ
อ่าก็จะ
สองวัน
ก็จะทานประมาณสุกสุกสักลูกสองลูกมีไหมมีลูกสุกยัง
สองวัน สุกน่าจะยังไม่มีน่าจะเป็นเริ่มแต่พรุ่งนี้ไปอ่ะพี่หนูจะเอาลูกเข้มให้หน่อย
หรอ อืม
อันนี้ก็สองวัน
อืมอืม
พวกนี้ใกล้แล้วค่ะพี่
เพิ่งเก็บมาเหรอคะหรือว่ารับมาจากไหน
ใช่เพิ่งมาค่ะเพิ่งรับมาค่ะพี่ค่ะ
อะโวคาโด พันพันนี้อร่อยเนาะ
พันเฮดค่ะพี่มันจะหนึบกว่ากันค่ะ
อืม ดูโลนึงอันนี้โลโลกว่าละ
อันนี้โลนึงค่ะ
อืมเอาก็ได้ค่ะ
อันนี้นะคะที่กี่ลูกเนอะสองสี่หกหกลูก
มันอีกวันสองวันใช่ไหม
ใช่สองวันทานได้ตัวนี้ก็จะรอนานหน่อยนะก็จะเปลี่ยนสี
อืม ได้ โอเค มีเหล้ามีอะไรขายด้วยนะ
ไวน์ล่ะคะลองชิมไวน์ไหม
ชิมมาแล้วค่ะ
<laughs>
<laughs> ชิมมาร้านหนึ่ง
พี่ขาอันนี้หนูใส่ไปในเสื้อนะเดี๋ยวจะร่วงเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวใส่ไปนี้เดี๋ยวมันจะหาย ถามได้ค่ะ
ลานจอดรถ ลานจอดรถ อือพริกเพิกเดี๋ยวขากลับมาอุดหนุนนะคะอยู่อีกอยู่อีกหลายวัน อู้พริก อืม พริกมะเขือเทศ
ดูก่อนได้นะ
ค่ะ
วายก็ชิมได้นะข้าวเบอร์สาเกก็มีลองชิมดูกันนะ
ค่ะ ร้านกับข้าว ร้านกับข้าวด้านโน้นก็มี นี่ก็ลานจอดรถ เราก็ร้านไหนก็ไม่รู้ฝากของไว้นะคะเพื่อน อุดหนุนอะโวคาโดแล้วก็ชุดชุดอ่าเสื้อกันหนาวนะคะเพราะกลางคืนจะหนาวมาก แล้วก็ ของฝากนะคะทุกคน ของฝากก็จะประมาณนี้นะคะ กระหล่ำไม่แพงเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย กระหล่ำถุงละร้อยถุงละห้าสิบ
มันอยู่ได้นานนะคะ
กระหล่ำไม่แพงเลยอ่ะคนซื้อของกลับบ้านเยอะมากเลยนะคะ เดินไปต่อเราอากาศ ต้นสน นี่เราเดินมานี่เลยนะคะเนี่ย เราจะเดินไปชมวิวตรงไหนดี เป็นห้องน้ำห้องนี่ค่ะรถ รถ ราง รถรางก็มาซื้อตั๋วขึ้นตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไป ชมวิวฟิลฟัดกันนะคะ <laughs> โอ้ลานจอดรถเยอะนะคะทุกคน ลานจอดรถเยอะนะ เรา จำเป็นพวกไวน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆสตรอเบอรี่เนาะ นี่ค่ะ ของซื้อของฝากก็ลำถูกนะถุงละร้อยเองค่ะ โอ้โหเราขึ้นไปชมวิวตรงนี้ดีกว่าค่ะ นี่ก็ของฝาก ร้านของฝากเยอะแยะ อ๋อเราจะขึ้นไปบนโน้นกันนะคะ ชุด จุดชมวิว โอ้นี่วิว ไป ขึ้นไปบนโน้นกันดีกว่า อืม สวยค่ะโอ้ โอ้ จุดชมวิวระเบียงกังหันเพชรดำเขาค้อ จุดชมวิวนี่สวยนะคะเพื่อน นี่มีให้เก็บสตรอเบอรี่ อากาศเย็นสบายเลย มายืนรับลมชมวิว ทุ่งกังหัน อะไรล่ะ
ไปไปข้าวหลาม
นี่ นี่ก็เป็นที่พักนะคะสตรอเบอรี่ เก็บแล้วซื้อกลับบ้าน โอ้ตรงนี้ลมเย็นมากเลย มารับลมโอเค stop อันนี้ละ อืมไม่ได้ตั้งกล้องนิ่งๆโอ้เพื่อนๆเวียนหัว ได้สตรอเบอรี่ ถ่ายคนเราเก็บภาพเรียบร้อยเราก็จะไปไร่ จี บี กันต่อนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะเดี๋ยวไร่ จี บี นางน้อยบ้านสวนจะตัดไปอีกคลิปนะคะเพื่อนๆเพราะว่าคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วนะคะคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆนะคะมาจุดชมวิวนะคะระเบียงกังหันนะคะ บ้านเพชรดำอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะนี่ค่ะ จุดชมวิวนะคะเพื่อนๆบรรยากาศมายืนรับลมชมวิวแล้วก็เนี่ยค่ะ ได้เห็นทุ่งกังหันลมหมุนติ้วๆด้วยนะคะเพื่อนๆรอบๆเลยนะคะ เอกลักษณ์ก็จะเจอต้นป่ะเดี๋ยวเราจะไปที่ไร่ จี บี ไปชมต้นไม้แล้วก็ว่าจะไปจิบกาแฟช่วงบ่ายๆอีกสักแก้วนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วบางส่วนก็ เราเดินเลาะๆพาชมเสื้อผ้าแล้วก็ซื้ออะโวคาโดนะคะแล้วก็ได้ของฝากปีใหม่นะ แล้วก็ เสื้อ เราก็ได้เวลา เดินไปไร่ จี บี ไปชมดอกไม้แล้วค่ะ เดี๋ยวเดินกลับก็เก็บภาพไปด้วยนะคะ นี่ค่ะชุด ใครชอบชุดแมวก็มาอุดหนุนนะคะเพื่อนๆมาเที่ยวเขาค้อก็มี จุดเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ มาวันเดียวมาวันหนึ่งนี่เที่ยวไม่หมดหรอกค่ะ ต้องอยู่สองวันนะคะ สองวัน ขากลับต้องซื้อกลับละถุงละร้อย พี่ดูกระหล่ำถุงละห้าสิบถุงละร้อย ผักโอ้ นี่ค่ะเพื่อนๆบรรยากาศเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ไร่ จี บี ด้านหน้าเราต่อนะคะนางน้อยบ้านสวนก็จะจบคลิปเท่านี้ค่ะ